ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ให้ความเมตตากรุณา Tarottt Horo Channel ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน เพื่อรับชมวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือน และขอขอบพระคุณมากค่ะ ที่ให้ความสนใจให้เกียรติมาเป็นเพื่อนกันในโซเชียลแอปพลิเคชันทั้ง Facebook และ ไลน์ ด้วย ทีมงานและอาจารย์ซาบซึ้งในน้ำใจทุกท่านมากๆค่ะ เนื้อหาของวิดีโอคลิปนี้เป็นการแสดงทักษะการอ่านและตีความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่เพื่อบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น โดยเน้นการวิเคราะห์ปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหา ด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่บนพื้นฐานการดำรงชีวิตจริงค่ะ ดังนั้นหากคุณผู้ชมท่านใดกำลังเผชิญอุปสรรคปัญหาในชีวิต อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า เนื้อหาจากความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่จะเป็นประโยชน์ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ คุณผู้ชมคะ วันนี้อาจารย์มาอยู่เป็นเพื่อน คุณผู้ชมที่เปิดใจรับผลงานอาจารย์ จริงอยู่แม้ว่าเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่หากเรามีทัศนคติมุมมองด้านบวกเหมือนกัน เท่านี้เราก็เป็นกัลยาณมิตรกันได้ อาจารย์จะอยู่ข้างๆ คอยเข้าใจ คอยปลอบใจ และให้กำลังใจทุกท่าน อาจารย์ระลึกเสมอว่า ทุกท่านเป็นคนเก่งของอาจารย์นะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีมีนคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสาม เมษายนค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ และไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนพฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีมีนได้แก่ Six of Chalices, King of Chalices, Six of Swords, Eight of Chalices, The Wheel, Four of Pentacles, Seven of Swords, Five of Swords, Ten of Swords, Six of Wands and the Hierophant. เอาล่ะ ชาวราศีมีนคะ มาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีน เรื่องมีอยู่ว่า ในช่วงนี้ราศีมีนบางคนปวดเศียรเวียนเกล้ากับปัญหาประเภท เหมือนพายเรือวนอยู่ในอ่าง สาเหตุเพราะเมื่อเวลาคุณกับคนรักไม่พอใจกัน ก็มีคนใดคนหนึ่งชอบฟื้นฝอยหาตะเข็บ หยิบยกเอาปัญหาเดิมๆขึ้นมาเหน็บแนม มาทะเลาะเบาะแว้งกันอีก ก็ในเมื่อปัญหาเดิมๆนั้น ยังตกลงกันไม่ได้ ยังปรับความเข้าใจกันไม่ได้ ยังไม่ได้สะสางแก้ไขให้จบสิ้นไป หมกเม็ดเอาไว้รอวันสะสาง แน่นอนเมื่อเวลาไม่พอใจกัน มันก็อดไม่ได้ที่จะฟื้นฝอยหาตะเข็บ หยิบยกเอาเรื่องนั้นมาพูดอีก เพื่อกระแทกจิตใต้สำนึกให้อีกคนหนึ่งได้รู้ว่า เธอรู้ไหมว่าฉันทุกข์ทรมานแค่ไหน ตราบใดที่เธอยังไม่แก้ไข ฉันก็ทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้ แต่ไม่ว่าจะหยิบยกขึ้นมาพูดกี่ครั้งกี่หน ก็ไม่เคยสะสางแก้ไขได้เลยค่ะปัญหานี้อาจจะเกี่ยวข้องกับพฤติกรรม dark side ด้านมืด ซึ่งเราก็รู้กันดีว่าพฤติกรรม dark side ด้านมืดมันเป็นนิสัยที่เคยชินตั้งแต่เด็ก หรือภาษาชาวบ้านเรียกกันว่ากมลสันดาน มันยากที่จะเปลี่ยนแปลง หรือบางทีอาจเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ติดตัวไปจนวันตาย ถ้าหากว่าทนกันไม่ได้ ยอมรับกันไม่ได้ ปลงไม่ได้ ปล่อยวางไม่ได้ มันก็จะกลายเป็นปัญหาเหมือนพายเรือวนอยู่ในอ่างแบบนี้ค่ะเมื่อถูกกระทำซ้ำๆซากๆ เจ็บช้ำน้ำใจซ้ำๆซากๆ หลายต่อหลายครั้งอยากจะร้างลาเลิกรา อยากจะหนีไปให้ไกลแสนไกล แต่ถ้าวันนี้ยังไม่ไปจากกัน ก็กลายเป็นโจทย์ชีวิตให้คิดหนักว่า ถึงเวลาแล้วจะต้องเลือก ระหว่างเลือกที่จะทนอยู่ต่อไป หรือว่าจบสิ้นสุดความสัมพันธ์ถ้าคุณตัดใจได้ง่ายๆ คงไม่ได้มาเจอวิดีโอคลิปอาจารย์ในวันนี้ ก็เพราะว่ามันตัดใจจากกันยาก คุณเลยต้องสาะแสวงหาคำตอบ หรือหาตัวช่วยคุณตัดสินใจ ทุกครั้งที่คุณผู้ชมได้ติดต่อมาปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์ อาจารย์ไม่เคยพูดว่าคุณเป็นเนื้อคู่กัน หรือไม่ใช่เนื้อคู่ แต่อาจารย์จะวิเคราะห์ปัญหาของคุณอย่างละเอียด ว่าคุณกับคนรักทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องอะไร แน่นอนอาจารย์ก็จะอ้างอิง เรื่องจิตวิทยาเป็นหลัก วิเคราะห์ปัญหาสาวลงลึกถึงสาเหตุอันแท้จริง อาจารย์จะแตกประเด็นแจงสีเบี้ย ปัญหาต่างๆให้ฟังอย่างละเอียด ส่วนการจะตัดสินใจอยู่ต่อไป หรือร้างลาเลิกรากัน ยกอำนาจการตัดสินใจเลือกชีวิตด้วยตัวของคุณเองค่ะถ้าวันนี้ชาวราศีมีนยังตัดสินใจร้างลาเลิกราไม่ได้ ทั้งที่บางครั้งเหมือนคุณจะเข้มแข็ง อยากจะจบสิ้นสุดความสัมพันธ์ ให้มันรู้แล้วรู้รอดไป แต่พอจะทำจริงๆก็แพ้ใจตัวเอง ตัดใจจากเขาไม่ได้ ในที่สุดคุณก็บอกตัวเองว่า รักครั้งนี้ปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรมก็แล้วกัน ถึงความสัมพันธ์จะกระท่อนกระแท่น แต่ในเมื่อว่าคุณยังตัดใจจากกันไม่ได้ ก็ปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรมก็แล้วกันอยู่ด้วยกันได้ถึงวันไหนก็วันนั้น เมื่อคุณคิดแบบนี้จึงส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่า ในแต่ละวันก็เตรียมรับมือ กับการมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกัน ถ้าวันไหนคุณมีกำลังใจที่ดี ก็ช่วยให้คุณข้ามผ่านพ้นสถานการณ์ทะเลาะเบาะแว้งครั้งนั้นไปได้ ด้วยวิธีหลบเลี่ยงกัน เวลาเกิดเรื่องไม่พอใจกันขึ้นมา คุณก็ทันเขาและรู้ว่ามันเป็นสัญญาณ ว่าเดี๋ยวจะต้องมีเรื่องฟื้นฝอยหาตะเข็บ หยิบยกเอาเรื่องราวเดิมๆ มาทะเลาะเบาะแว้งกันอีก คุณก็จะพยายามหลีกเลี่ยงค่ะ แน่นอนชาวราศีมีนก็คงจะบอกว่าตราบใดที่ยังไม่ร้างลาเลิกรากัน วิธีการนี้ดีที่สุดแล้ว ทุกวันนี้ราศีมีนกับคนรัก คงตั้งฉายาให้กันแล้วว่าเป็นศรีธนญชัย ราศีมีนอายุน้อยๆ รู้จักศรีธนญชัยไหมคะ คนที่ลื่นเป็นปลาไหลใส่สเก็ต Catch me if you can ตามจับฉันให้ได้ก็แล้วกัน ราศีมีนก็เลยคิดว่าทุกวันนี้ความสัมพันธ์เหมือนอยู่บนความหลอกลวง ไม่มีความจริงใจต่อกัน เมื่อความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ ไพ่โรแมนติกทาลอตพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า โอ้ยถ้าเป็นแบบนี้เหนื่อยไหมคะ ชาวราศีมีน เหมือนทอมแอนเจอรี่เลยนะคะ ไล่จับกันไม่มีวันสิ้นสุด ถ้าปัญหาเดิมๆนั้นเกี่ยวข้องกับพฤติกรรม dark side ด้านมืด พื้นฐานอุปนิสัยแย่ๆ กลายเป็นกมลสันดานที่แก้ไขไม่ได้บางทีชาวราศีมีนบอกว่าถ้าแก้ไขจริงๆมันก็แก้ไขได้ครับอาจารย์ แต่ประเด็นหลักใหญ่เลยก็คือการยึดมั่นถือมั่น ประเภทมั่นใจไร้สติ คิดว่าพฤติกรรมนั้นเป็นตัวตนของตัวเอง ถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วกลัวว่าตัวเองจะเสียศักดิ์ศรี ก็เลยกลายเป็นว่ามีทิฐิต่อกันค่ะ ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องผิดๆและไม่ยอมแก้ไข และเถียงข้างๆคูๆว่าฉันทำถูกแล้ว ฉันทำถูกแล้ว ฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเหนื่อยหน่ายใจเหลือเกินกับการต้องต่อสู้กับทิฐิของคน มันยากเหลือเกินที่จะง้างใจกันได้ คู่รักเมื่อเวลาทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วเอาศักดิ์ศรีทิฐิมางัดข้อกัน ฉะนั้นไม่ว่าจะทำดีแค่ไหน เวลาเขาไม่พอใจเขาเททิ้งหมดค่ะ อีกทั้งถ้าชาวราศีมีนคนใดมีปมประเด็นปัญหาเรื่องรักสามเศร้า ก็ยิ่งเพิ่มดีกรีความทุกข์ใจมากขึ้นไปอีกค่ะ เพราะจะต้องมาปวดเศียรเวียนเกล้ากับพฤติกรรมหึงหวง เหมือนเป็นการทำสงครามจิตวิทยาประสาทจะกินใช่ไหมคะ สุดท้ายชาวราศีมีนคะ อีกทั้งเมื่อเวลาพูดคุยกัน ก็ไม่เคยที่จะพูดดีต่อกันเลยนะคะ ชอบกันแนะกันแหนเสียดสีประชดประชัน ตัดพ้อต่อว่าคำพูดเหล่านี้ถือว่าเป็นความรุนแรงในครอบครัว คำพูดหยาบคายพฤติกรรมก้าวร้าว ถือว่าเป็นความรุนแรงทางสากลนะคะ ก็เลยเกิดวันสตรีสากลขึ้นมา ทั่วโลกรณรงค์ให้ยุติความรุนแรงในครอบครัว ก็เป็นประเภทใช้วาจาก้าวร้าว หยาบคาย และพฤติกรรมสร้างความกดดันบีบคั้นจิตใจ ฉะนั้นทุกวันนี้ราศีมีนบางคนเจ็บช้ำน้ำใจจากคำพูดของคนรัก คำพูดเปรียบเหมือนมีดที่กรีดใจ เหมือนไม่ใช่คนรักกัน ทั้งๆที่กินข้าวหม้อเดียวกัน อยู่ใต้ชายคาเดียวกัน ร่วมเรียงเคียงหมอนมีเซ็กกัน พอตื่นเช้าขึ้นมากลายเป็นคนละคน คุณจำต้องทนทุกข์ทรมานกับชีวิตรันทดแบบนี้ ฟังเรื่องราวมาทั้งหมดไม่น่าจะอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหมคะ หลายๆคนก็ตัดสินใจจบสิ้นสุดความสัมพันธ์ แต่ก็มีชาวราศีมีนบางคนยังไม่ร้างลาเลิกราค่ะ เรื่องนี้จะดูถูกดูแคลนกันไม่ได้นะคะ ขอให้คุณตระหนักว่าถึงคุณจะเกิดราศีเดียวกันและมีปัญหาเหมือนกันก็ตาม แต่คุณอย่าลืมว่าทุกคนมาจากร้อยพ่อพันแม่ ดังนั้นจึงแตกต่างกันในเรื่องความคิด และแตกต่างกันในทัศนคติมุมมอง ต่อการเลือกเส้นทางชีวิต ซึ่งไพ่โรแมนติกทารอตพูดถึง ชาวราศีมีนยังไม่ต้องการจบสิ้นสุดความสัมพันธ์ สุดท้ายคุณจึงอภัยให้คนรักอยู่เสมอ เพราะว่าคุณได้ไพ่สังฆราชา จะเห็นว่าจิตรกรวาดภาพ สังฆราชาถือดอกไม้สีขาวเอาไว้ ดอกไม้สีขาวหมายถึงสันติภาพและสันติสุข อยู่ด้วยกันด้วยการมีเมตตาต่อกันค่ะ ถ้าชาวราศีมีนคนใดยังไม่ต้องการร้างลาเลิกราเดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีมีนว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีมีน Flirt ชาวราศีมีนคงสงสัยว่าเหนื่อยกับปัญหาจะแย่อยู่แล้ว ทำไมเทพคิวปิดยังจะผลักไสให้คุณต้องไปเอาใจเขาอีก เขาต่างหากต้องมาเอาใจคุณ เพราะคุณเป็นฝ่ายโดนกระทำ นัยยะความหมายของไพ่ใบนี้หมายถึงว่าอาจมีคนใดคนหนึ่งมีความต้องการสูง พออาจารย์พูดแบบนี้สามารถแตกประเด็นปัญหาไปได้หลายเรื่องนะคะ อาจารย์จะเน้นเรื่องจิตวิทยาเป็นหลัก ราศีมีนต้องวิเคราะห์พื้นฐานอุปนิสัยใจคอ อารมณ์ ความรู้สึกและความต้องการของตัวคุณเองและคนรัก นัยยะความหมายของไพ่ใบนี้หมายถึงว่าอาจมีคนใดคนหนึ่งต้องการความรักความสนใจ ต้องการเป็นคนสำคัญ แต่การเรียกร้องความสนใจมักแสดงไปในทางด้านลบ ใจต้องการอีกอย่างแต่แสดงพฤติกรรมตรงกันข้าม แล้วตัวคุณเองก็เข้าใจผิด ไม่รู้ความหมายอันแท้จริง คนสองคนไม่เข้าใจกัน ถ้าคุณไม่ศึกษาจิตวิทยาก็จะไม่เข้าใจความต้องการอันแท้จริงของกันและกัน เอาล่ะ อาจารย์จะเป็นกำลังใจให้นะ ราศีมีนคะ อาจารย์จะบอกว่าไม่มีวิดีโอคลิปเดือนเมษายนนะ เนื่องจากอาจารย์ไปฉีดวัคซีน เลยต้องพักผ่อนให้ร่างกายแข็งแรง จึงทำงานไม่ทันค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ อาจารย์ขอข้ามเป็นวิดีโอคลิปเดือนพฤษภาคมเลยนะ เอาล่ะ ชาวราศีมีน แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีมีนในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ